ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ มาในหัวข้อความโชคดีนะคะของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธาตุไฟนะคะ ว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ มีโชคลาภอะไรบ้าง ให้ไพ่พรหมญาณเป็นผู้ที่มาให้คำตอบกับคุณนะคะ อาจารย์เลือกไพ่มาครบแล้วนะคะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี มีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากนะคะ เวลาท่านหยิบจับสิ่งใดก็ตามเนี่ยท่านมีความตั้งจิตตั้งใจในการสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งนั้นค่ะ อยู่อย่างสม่ำเสมอ อยู่อย่างต่อเนื่อง และตลอดเวลามีความอดทน ท่านมักทำในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยรัก อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะและมีความสุขกับการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนั้น ท่านสามารถ management บริหารจัดการในเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวของท่านเองนะคะ เนื่องจากชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และคอยนำเอาเป้าหมายที่คุณมีเนี่ยมาผลักดันชีวิตของคุณ ให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลเนี่ยไปข้างหน้าอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ และในด้านของการ พูดคุยติดต่อเจรจาต่อรองต่างๆนี่นะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเลย ท่านเป็นผู้ที่สามารถใช้คำพูดในด้านของพลังบวก ใช้คำพูดในด้านของ positive thinking ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห และที่สำคัญองค์เทพท้าวทัตตรสมาบอกเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ หยิบจับแล้วเป็นเงินเป็นทอง เขาบอกเลยค่ะว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เหล็กกำลังร้อนเนี่ยให้รีบตีตัวท่านเองหยิบจับสิ่งในช่วงนี้นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ มีโอกาสถูกหวยรวยโป มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ